โว้ โดดไปครับผมขึ้นเสาก่อน นี่แหละนี่แหละป้าบเศษหนึ่งครับ อ๋อเขา reflect เลยโอเคเรา blind ก่อนครับไม่ให้เขาเห็นเพื่อนเราเพื่อนเราโดนแล้ว <laughs> ต้อง blind แล้วล่ะต้อง blind แล้วล่ะ อู้ปึ๊บไปครับปึ๊บอีก ยิงไปอีกเสร็จ ลงหวบเด อาจ้าหายตัวเราไม่ยิงหรอก ปาบ <laughs> จังหวะนั้นไม่ได้จริงๆนะเนี่ย เสร็จ สวัสดีครับเพื่อนๆคลิปนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆไปดู Bersagliere ปืน blind <laughs> ปืนตาบอดครับผม Dazzler เลยนี่ครับผมแหมจากที่ใช้ปืนโค้งปืน Vendicatore ครับผมปืนเจาะเกราะใช่ไหมคราวนี้มาลองใช้ปืน blind กันบ้างครับผมปืน blind เนี่ยจะอยู่ที่เลเวล25ครับเป็นตัวพิเศษครับผม Scavenger Dazzler damage จะอยู่ที่ 1,167 ครับผมยิงที่ระยะ 600 เมตร reload 5 วินาทีใครโดนเข้าไปก็จะตาบอดเลยใหญ่3อันอ่ะเฮ้ยผมคิดว่ามันต้อง work แน่ๆไปครับเพื่อนไปดูดีกว่าว่าเจ้าไททันธนูที่ใช้ปืน blind เนี่ยมันจะเล่นเป็นยังไงมั้งมันจะเล่นดีเหมือนปืน Vendicatore ปืนโค้งหรือเปล่าวะ ว้าว
ตอนนี้เพื่อนๆที่จะซื้อของในเว็บช็อปก็สามารถสนับสนุนช่อง DEMON BRAWLER ได้ง่ายๆด้วยนะ เพียงเพื่อนๆเข้าไปในเว็บช็อปผ่านลิงก์ใน description คำอธิบายด้านล่าง พอเพื่อนๆเลือกของที่ต้องการซื้อได้แล้ว ในส่วนนี้เพื่อนๆพิมพ์ DMBL ลงไป และกดซื้อของได้เลยเพียงเท่านี้เพื่อนๆก็สามารถได้รับของพร้อมยังสนับสนุนช่องนี้ไปพร้อมๆกันได้ง่ายๆเลยครับผม ขอบคุณครับ
ไททันครับมา เฮ้ยเสาหายหมดแล้ว โดดครับ ปึ๊บ ปึ๊บไปครับยิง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  ปึ๊บไป โดนที่เรียบร้อย assist ครับโอเค มาจ้าอุ้ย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 ไอ้นี่แหมเอาจังเอาจัง ปึ๊บไปครับ โดดครับผม จัดมาดิจัดมาดิ ว้าวว้าวว้าวต้องโดนต้องโดนไอ้นี่ตัวอะไรอ้าวเฮ้ยระเบิดตัวไททันแน่เลย ใช่ป่ะในไงลูชาดอจริงไหมครับ โว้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 โดดครับผม อ๋อเขา reflect เลยโอเคเรา blind ก่อนครับไม่ให้เขาเห็นเพื่อนเราเพื่อนเราโดนแล้ว <laughs> ยังไม่ทันอะไรเลยเพื่อน อุ้ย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 โดดก่อนโอ้โห อะไรวะเนี่ย เฮ้ยโดนยั่วยุเหรอ ว้าวโอเค บลายครับ บลายป่ะอ้าวบลายมั่งเดบลายมั่งเดยานแม่ลงไปเอ๊ะของเราเป็นยานแม่ฮิวนี่ว่ะ ปึ๊บ ปึ๊บไปครับปึ๊บอีก ยิงไปอีกเสร็จ วู้ ไอ้นู่นไอ้นู่นไอ้นู่นครับผมโดดไปแล้วว้าวบลายไปก่อนเลยครับ เสร็จบลายไป ล่วงไอ้นี่อีกตัวนะลูชดอนะ ว้าวลงหวบจ้าลงหวบจ้าไอ้นี่ครับผม ปึ๊บมาเด้มาเด้มาเด้บลายไปปั๊มแม่นิดเดียวนิดเดียว เฮ้ยแรปเตอร์ครับ เราต้องบลายก่อน โอเคเอาเสาครับ โอ้ยเดินช้าจังไม่ทันใจไม่ทันใจ ปึ๊บไปครับเรียบร้อย วู้ นะ โอเค ถือว่าใช้ได้ครับผม โดดเอาเสาก่อนมีอีกไหม จบ วู้ <laughs> เสร็จ โอ้ยติด ปึ๊บ โดดไปครับ แน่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 บินบินบินมา โอ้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 ตัวไหนอีกตัวไหนอีก มันมาเล่นเพื่อนเรามาเล่นเพื่อนเรา ลงยัง ต้องโดน นะนี่คือก็ support ได้ตัวนี้ปืนนี้นะ แต่สามปืนใหญ่มันก็แรงเอาจริง มันก็ไม่ได้ขี้เหร่เลยแต่ว่าระวังเรื่อง reload นะ เพราะว่าไอ้ปืนเนี้ย เราไอ้หุ่นตัวนี้มันใช้ปืนแบบที่มัน reload เร็วหรือว่า auto reload ใช่ไหม อาจจะสับสนได้ครับไปเอาเสาก่อนเร็วเพื่อนโอ้โหไม่เอาเสาเลยเหรอเสาเสา โอเคครับเอาเสาก่อน ปึ๊บ โอเคต้องเอาเสาก่อนเสาก่อนเสาเลยหูย beacon first เลย เฮ้ย นานเพื่อนเราไปแล้ว โอ้ยตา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 ยปึ๊บ ปึ๊บไปครับปึ๊บอีก ปึ๊บอีก มา มา มาเร็ว ยิงอีก โดดก่อน โอเค ว้าว EMP ครับ เร็ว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 บลายยังบลายยังโอ้โห เพื่อนมัวกุ๊กกิ๊กอะไรกันเนี่ยฮะ โอ้ตาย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 บลายไปสิครับบลายไปสิครับรู้ดู บลายแล้วบลายแล้วโดดไปก่อนครับผม ปึ๊บไป มาแน่แมงปองครับ ก็ต้องโดน <laughs> โอ้โหดิมิเตอร์ครับเสียใจด้วยนะเรามีจอโล่นะเป็นไททันที่มีจอโล่นะ เรียบร้อยไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ยานแม่ลงไปบลายไปก่อนครับบลายยังบลายแล้วครับผม เฮ้ยโดนล็อก โอ้ยเร็ว โหย ปึ๊บ หมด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 เสร็จเลย โอ้ยเลยบลายครับไม่ทันว่ะ มา โอ้ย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 ฉันโลครับปึ๊บ หายตัวหายตัว มาจ้า โอเค ปังเข้าไป ปังเข้าไปปังเข้าไปอีกปังเข้าไปอีก ปึ๊บ อู้ ทำอะไรทำอะไร เรียบร้อยครับผมโอเค เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไททันมาแน่แน่ ปึ๊บ แล้วก็นะไครซิสนะ ปึ๊บ ติดหมดเลย โอ้โห เฮ้ยดูสดอมาเสากลางครับ ปึ๊บ ปึ๊บไปครับ ปึ๊บอีกปึ๊บอีกเร็ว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 โดดเข้าเสากลางแล้ว ไม่สนแล้วเฮ้ยมาอีกตัวนึง <laughs> โอ้ยตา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 ยเดี๋ยวขอหนีกันขอหนีกัน <laughs> มันเยอะไปว่ะ จัดไปครับไอ้นี่ครับ โอเคบลายยังบลายยัง บับ บลายครับ โดด ปึ๊บ ปึ๊บ โว้ โดดไปครับผมขึ้นเสาก่อน นี่แหละนี่แหละป้าบเศษหนึ่งครับ ปุ๊บ นั่นอ่ะเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน ก็ต้องโดนสิจ้ายานแม่ลงไปครับผม อู้ซูซอู้ซมาเลยกล้าถึงวะล่ะถึงวะล่ะ <laughs> นี่เจอยานแม่เรา3 เม็ดเข้าไปครับปึ๊บ ปึ๊บ แน่นั่นแน่ ปืนเราไกลนะธนูเราไกลนะ เห็นเป้ายังป้าบ ป้าบ ป้าบไปครับ โดนแล้ว ปึ๊บ โอ้โหเร็ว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  นี่ไง โดดไปก่อนครับ คิดว่าโดดได้คนเดียวอ่ะ ปึ๊บแหมไม่โดนไม่โดนไม่โดน โว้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 โดดก่อนครับผม เฮ้ยเจอไททันเข้าไป อุ้ยหายตัว อุ้ยกระทิงด้วยว่ะ ปึ๊บ ปึ๊บไปครับ ปึ๊บอีกครับบลายครับ เสร็จครับ ยานแม่ลงไป เฮ้ยโดดมาอีกแล้วไฟว่ะไฟว่ะ โว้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  โอ้ เรียบร้อยแตก <laughs> เฮ้ยเบ็ดเวียเบ็ดเวียเบ็ดเวียบลายป่ะบลายป่ะ โอเค โว้1 2ไปครับ ต้องบายแล้วล่ะต้องบายแล้วล่ะ อูสเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเบ็ดเวียเบ็ดเวีย เน่เน่เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะรอก่อนนะ เน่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  โว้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 อินทราครับ โดดไปก่อนนะบลายไปดีครับบลาย โอเคเรา reload ก่อนนะ3ไม่ต้องละไม่ต้องละปึ๊บ เสร็จไปครับผม rampage กันไป31-23แต่ว่าเหลืออยู่ไม่กี่คนเองว่ะ อู้ มา เบ็ดเวียมา ปืบ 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 ปืบเข้าไปครับ เฮ้ยเราอยู่บ้านเขาแล้วเนี่ย ปืบเข้าไปครับเฮ้ยกระโดดเข้ามาทำไมโดนผิด โดนผิดสวยแล้ว ป้าไปอีกทีนึง โอ้ยโดนก่อนครับหนีก่อน ยานแม่ลงไป อีกเม็ดนึงเอาไป เสร็จเลย <laughs> เราต้องเก็บ skill ไว้ก่อน จะมอบให้มันทั้ง5เม็ดเลย จัดไปครับ เปิด1เปิด2ครับนี่อีกตัวหนึ่ง โอ้โห เยอะมาก อ่ะสโลอีกค่อยๆลงเนิบๆลงทำไมเนิบๆต้องการหนักๆ ไอ้นี่ครับผม เล่นเพื่อนเราอ่ะ ฟาบฟาบฟาบไปแล้ว โว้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  โดนไหมครับ โอเค ปื๊ด ปื๊ดไป ปื๊ดไปอีก นี่ไงนี่ไง <laughs> นี่ไงถ้าเกิดไม่บินอยู่อะเสร็จนะเคลียร์ศูนย์ก่อนครับ หุย โดนไปช่วยเพื่อนเราก่อนโอ้ยเยอะแล้วนี่หว่าเพื่อนเราเยอะแล้วนี่หว่าเฮ้ยนี่ครับเฉินโลครับ อ้าวอ้าวเฮ้ยอะไรทะลุตึกมา ต้องโดนเค ตัวอะไรเอ่ยตัวอะไรเอ่ย ปึ๊ด ปึ๊ดอีก อุ้ยเฮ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 ้ยอินทราครับ ปึ๊บ ลงหวบเด อาจ้าหายตัวเราไม่ยิงหรอก ปาบ <laughs> จังหวะนั้นไม่ได้จริงๆนะเนี่ย เซต แหมอุ้ยอุ้ยโอ้ย ไอ้นกปากแหลมบินเต็มฟ้าเลย ปึ๊ด1 2 3แหมมันหายตัว มันหายตัว ค่อยๆไปครับ โดนแล้ว ปืนเรามีอยู่เม็ดเดียวว่ะ โอเค ปืบ ปืบไปครับบลายอยู่บลายอยู่ยานแม่ซ้ำด้วย ปืบ เฮ้ย นั่นไงบลายไปก่อนครับผมไททันสเลเยอร์ครับเจอยานแม่เราเข้าไปไง เสร็จป่ะแหมเฮ้ยโว้โว้โว้ปึ๊บ ปึ๊บไปอีกปึ๊บไปอีกหมดหมดหมดกระสุนหมดเดี๋ยวก่อนแอบก่อนครับ โอ้โห เดี๋ยวนะไอ้นกตัวนี้นะต้องโดนวะต้องโดนป่ะ ปึ๊บ เฮ้ยอินทราแอบเว้ยอินทราแอบเว้ย อ้าวงงงงว้าว เฮ้ย หมดทั้งทีมแล้วว่ะ โอ้ยโดนล็อกอีกแล้ว หายตัวอีก แหม เสร็จป่ะเสร็จป่ะครับ สักหน่อยแหมมันตายก่อนกลับมาลงจอดแล้วครับผมเฮ้ยมัน support โคตรดีเลยว่ะ เฮ้ยคือศัตรูยิงเพื่อนเราอยู่ใช่ไหมเราจัดปืน blind ไปครับผมใส่ศัตรูปุ๊บตาบอดยิงเพื่อนเราไม่ได้เฮ้ย work ว่ะแล้วถ้าเกิดศัตรูบุกเข้ามาครับผมปืนเรายิงไม่เข้าอย่างพวกลุกอย่างเงี้ยเราก็ใช้ธนูยิงสวนกลับไปเฮ้ย work แต่ก็ต้องระวังครับผมเพราะว่าไอเฟลปืนโค้งตอนนี้มันเยอะใช่ไหมและมันสามารถแอบยิงโค้งๆมาได้ไงไอ้ปืนตรงๆอย่างเงี้ยเราต้องเห็นศัตรูถึงจะยิงได้แต่ไอเฟลปืนโค้งมันหลบยิงได้ไงก็ต้องระวังตรงนี้มากๆครับผมแต่ส่วนตัวผมว่าเฮ้ยมัน support โคตรดีเอาจริงแหมถ้าเกิดปืนนี้มันระยะสัก800มันก็จะดีกว่านี้ <laughs> โอเคครับผมยังไงเพื่อนก็สามารถคอมเมนต์มาคุยได้นะว่าตอนนี้เพื่อนยังใช้ปืนตาบอดปืน Dazzler Lantern อยู่หรือเปล่าครับผมและใช้กับหุ่นอะไรไททันตัวไหนนะครับผมมาคุยกันสำหรับวันนี้ผมและ Bersagliere ขอตัวก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายวู้ฮู้ บอล